กาลเวลาคือนักปั้นผู้ยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ สายพันธุ์นับล้านถือกำเนิดและสูญหายไปตามยุคสมัย ทิ้งไว้เพียงร่องรอยชั้นหินที่เราเรียกว่าฟอสซิล แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากาลเวลาหยุดนิ่งสำหรับสิ่งมีชีวิตบางชนิด ถ้าสัตว์ที่เคยแหวกว่ายในทะเลเดียวกับอสูรดึกดำบรรพ์ยังคงซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรลึก ถ้าแมลงที่เคยโบยบินในยุคที่โลกยังไม่มีดอกไม้ยังคงสยายปีกอยู่ในปัจจุบัน พวกมันไม่ใช่ภาพในจินตนาการ แต่มันคือฟอสซิลมีชีวิต ผู้รอดชีวิตอย่างแท้จริง ในวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปพบกับสิบสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังไม่สูญพันธุ์ จะมีอะไรบ้าง ก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ เอาละอันดับที่สิบ จระเข้ เรามาเริ่มต้นการเดินทางย้อนเวลา กับสัตว์ที่เราทุกคนนั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าครอกโคไดล์เนี่ยคือฟอสซิลมีชีวิตของจริง มันคือนักล่าเหนือกาลเวลานั่นเอง ถ้าเราพูดถึงสัตว์ดึกดำบรรพ์ภาพแรกที่นึกเข้ามาในหัวเนี่ยคือไดโนเสาร์ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าบรรพบุรุษของจระเข้นั้นปรากฏอยู่บนโลกนี้ มาแล้วกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านปี เพราะมันเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ตัวเป็นมาแล้ว และที่น่าทึ่งก็คือรูปร่างของมันแทบจะไม่เปลี่ยนอะไรมากในตลอดเวลาที่ผ่านมานอกจากขนาดที่เล็กลงนะ และเกล็ดที่แข็งแกร่งเหมือนกับชุดเกราะ ขากรรไกรทรงพลัง ไปจนถึงสัญชาตญาณนักล่าแบบซุ่มโจมตี ทั้งหมดนี้คือดีไซน์ที่สมบูรณ์แบบจนกาลเวลาไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรนอกจากขนาด ในขณะที่ไดโนเสาร์เนี่ยต้องสูญพันธุ์ไปจากเหตุการณ์อุกกาบาตพุ่งชนโลก เจ้าจระเข้กลับปรับตัวรอดชีวิตรอดมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ทำให้พวกมันคือหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ในวันสิ้นโลกของเหล่าไดโนเสาร์ตัวจริงเลยทีเดียว แมลงปอ นี่คือแมลงที่หลายคนมองข้ามเพราะคิดว่ามันก็เป็นแมลงธรรมดาที่เราเห็นกันบินว่อนๆเนาะ ความจริงแล้วมันคือทายาทของอสูรเวหาตัวจริง เห็นบินสวยๆแบบนั้นเนี่ยรู้หรือไม่ว่าบรรพบุรุษของมันนั้นโบยบินอยู่บนโลกมานี้มันนานกว่าสามร้อยล้านปี เก่าแก่กว่าไดโนเสาร์ตัวแรกซะอีก ในยุคนั้นยุคที่โลกเต็มไปด้วยป่าเฟิร์นขนาดยักษ์ และมีปริมาณออกซิเจนในอากาศสูงกว่าปัจจุบันมาก แมลงปอไม่ได้มีขนาดเท่านี้นะครับ มันใหญ่กว่านี้เยอะ มันคือเมกะนิวล่า ก็ไอตัวแมงปอที่โผล่หนังก็อดซิลล่าด้วยอ่ะก็อดซิลล่ามาทำให้กากิลัสนะครับ ลองจินตนาการตามนะ แมลงปอที่มีขนาดตัวใหญ่เท่ากับนกเหยี่ยว มันคือนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดบนท้องฟ้าในยุคนั้นเลย ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยขนาดตัวของมันจะเล็กลงตามปริมาณออกซิเจนที่ลดลง แต่พิมพ์เขียวของสุดยอดนักล่ากลางเวหายังคงอยู่ครบถ้วน ดีไซน์การบินของมันสมบูรณ์แบบมาก ปีกสองคู่ที่ขยับได้อิสระ ทำให้มันบินตรง เดินหน้า ถอยหลัง หรือแม้กระทั่งลอยตัวนิ่งๆกลางอากาศ เพื่อรอจังหวะจู่โจมเหยื่อได้อย่างแม่นยำ ตุ่นปากเป็ด อันนี้ดูก็รู้เลยว่ามันคือฟอสซิลมีชีวิตนะครับ เพราะหน้าตามันโคตรแปลกเลย มันคือสัตว์ในรุ่นด้วยนม แต่กลับวางไข่ มีปากเหมือนเป็ด แต่มีขนเหมือนตัวนาค และยังมีพิษเหมือนงูด้วย นี่คือตัวต่อจิ๊กซอว์แห่งวิวัฒนาการ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวยุโรปได้รับตัวอย่างตุ่นปากเป็ดครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พวกเขาคิดว่ามีคนเล่นตลก เอาปากเป็ดมาเย็บติดกับตัวนากมาส่งให้ดูเล่นซะอีก แต่ความจริงก็คือตุ่นปากเป็ดนั้น มันเป็นของจริง มันคือตัวแทนที่มีชีวิตอยู่ของสัตว์ในรุ่นนมในยุคแรกเริ่มที่เรียกว่า โมโนทรีม ซึ่งเป็นกลุ่มที่แยกสายวิวัฒนาการออกมาตั้งแต่เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน มันคือหลักฐานชั้นดีที่แสดงเห็นถึงช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างสัตว์เลื้อยคลานที่วางไข่มาสู่ยุคของสัตว์รุ่นนมที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน และความแปลกของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ หนึ่ง มันคือสัตว์เลี้ยงนมแต่กลับวางไข่ที่บอกไปเนาะ ที่มีลักษณะนิ่มเหมือนหนัง มันไม่ใช่เปลือกแข็งแบบไข่ปกติ สอง มันไม่มีหัวนม แต่นมจะไหลซึมออกมาตามรูขนบริเวณหน้าท้องให้ลูกๆเลียกิน สาม ที่เดือยข้อเท้าหลังของตัวผู้ยังมีพิษ ที่รุนแรงพอที่ทำให้คนนั้นเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสได้เลย ทัวทารา เราจะไปพบกับสัตว์เลื้อยคลานที่ดูเผินๆแล้วก็เหมือนกิ้งก่าธรรมดาเนาะ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่กิ้งก่า และมันคือญาติของไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือทัวทาราหรือฉายา ญาติไดโนเสาร์ผู้มีตาที่สาม และคนเห็นแล้วก็ต้องคิดว่าเออมันก็อีกัวน่าธรรมดาไม่ใช่เหรอ แต่ช้าก่อน นักวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่ เจ้าทัวทาราคือสมาชิกเพียงหนึ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน โดยเหลือรอดมาจากสัตว์เลื้อยคลานในอันดับที่เรียกว่าลินโคเซฟาเลีย ที่เคยรุ่งเรืองสุดๆ ในยุคไดโนเสาร์เมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน พูดง่ายๆในขณะที่ญาติของมันนั้นสูญพันธุ์ไปหมดพร้อมกับไดโนเสาร์ เจ้าทัวทารากลับใช้ชีวิตแบบ slow life อยู่ที่นิวซีแลนด์ และแทบไม่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปเลย และความมหัศจรรย์ของมันอยู่ที่นี่นะครับ ตรงกลางหัวของมัน ทัวทารามีตาที่สามหรือที่เรียกว่าตาข้างขม่อม ถึงแม้ตาที่สามของมันนั้นจะมองเห็นเป็นภาพไม่ได้ แต่มันไวต่อแสงมาก เชื่อกันว่ามันใช้ตาที่สามในการรับแสงแดด เพื่อควบคุมอุณหภูมิร่างกาย และรับรู้ถึงฤดูกาลต่างๆ เป็นคุณสมบัติสุดโบราณ ที่สัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่ไม่มีแล้ว นอกจากนี้ทัวทารายังเป็นสัตว์ที่อายุยืนมาก สามารถมีชีวิตอยู่ได้เกินหนึ่งร้อยปี ด้วยการเป็นเหมือนไทม์แคปซูลมีชีวิตที่เก็บรักษารูปแบบของสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉลามครุยหรือ Frilled Shark เราได้พบกับฟอสซิลมีชีวิตบนบก บนฟ้า และในน้ำตื้นกันไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาดำดิ่งลงสู่ความมืดมิดและความหนาวเย็นของทะเลลึก ที่ซึ่งแสงอาทิตย์นั้นส่องไปไม่ถึง ที่นั่นมีสุลกายจากอดีตกาลซ่อนอยู่ นี่คือฉลามครุย หรืออสรพิษทะเลลึกจากโลกล้านปี มองแบบแรก ถ้าเกิดมองไม่เห็นหน้ามันเนี่ยคนก็คิดว่ามันคือปลาไหลตัวใหญ่ หรืองูทะเลตำนาน แต่เชื่อเถอะว่านี่คือฉลามนะครับ ฉลามสายพันธุ์โบราณที่แทบไม่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเลยมาตลอด แปดสิบ ล้านปี สาเหตุที่มันนั้นคงรูปร่างเดิมเอาไว้ ก็เพราะมันอาศัยอยู่ในเขตทะเลลึกตั้งแต่ สองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรใต้น้ำ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างคงที่และเปลี่ยนแปลงน้อยมากมาตลอดหลายล้านปี และความน่ากลัวของมันก็ซ่อนในปากนี่แหละ ปากของมันอ้าได้กว้างมาก และภายในนั้นเรียงรายไปด้วยฟันที่แหลมคมมันก็เข็มกว่า สามร้อย ซี่ ฟันของมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อฉีกกระชากเหมือนฉลามขาว แต่ทำหน้าที่เหมือนกับดักหนาม เมื่อเหยื่อหลงเข้ามาแล้วก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ หอยงวงช้างหรือนอติลุส คราวนี้ขอเชิญพบกับฟอสซิลมีชีวิตที่เปรียบอย่างอัญมณีแห่งท้องทะเลดึกดำบรรพ์ มันคือญาติของหมึกยักษ์และหมึกกล้วย แต่มันคือสายพันธุ์เดียวที่คงมีเปลือกแข็งห่อหุ้มร่างกาย และแบกว่ายอยู่ในมหาสมุทรมานานกว่า ห้าร้อย ล้านปี นี่คือหอยงวงช้างหรือนอติลุส ห้าร้อย ล้านปีมันคือตัวเลขที่น่าทึ่งมาก นั่นก็หมายความว่าบรรพบุรุษของมันนั้นถือกำเนิดมาก่อนยุคไดโนเสาร์เริ่มต้นถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี เพราะมันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกอย่างแท้จริง เคล็ดลับของมันที่ทำให้มันนั้นอยู่รอดมายาวนานขนาดนี้ ก็ซ่อนอยู่ภายในเปลือกที่สวยงามของมันนี่แหละ เปลือกของนอติลุสไม่ใช่แค่เกราะป้องกันธรรมดา แต่มันคือเรือดำน้ำชีวภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดชิ้นหนึ่งในธรรมชาติ ภายในเปลือกของมันนั้นถูกแบ่งเป็นห้องเล็กๆหลายสิบห้อง ตัวของมันจะอาศัยอยู่ในห้องสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุด ส่วนห้องที่เหลือจะถูกใช้ควบคุมการลอยตัว นอกจากนี้มันยังมีดวงตาที่เรียบง่ายเหมือนกล้องรูเข็ม ไม่มีเลนส์ และมีหนวดมากถึง เก้าสิบ เส้นที่ไม่มีปุ่มดูด แต่ใช้ในการรับกลิ่นและคลำทางเพื่ออาหารแทน ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวมันนั้น คือการออกแบบสุดคลาสสิกที่ใช้งานได้ดีมาตลอดกว่า ห้าร้อย ล้านปี ปลาแลมเพล ปลาตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นภาพติดตาที่ทำให้คุณนั้นฝันร้ายได้เลยนะครับ มันคือตัวแทนของสัตว์มีกระดูกสันหลังในยุคโบราณกาล อยู่ที่สิ่งมีชีวิตยังไม่มีแม้กระทั่งขากรรไกร แต่มันกลับถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น นี่คือปลาแลมเพลหรือฉายาแวมไพร์ไร้ขากรรไกร เห็นรูปร่างคล้ายปลาไหลแบบนี้ แต่แลมเพลไม่ใช่ปลาทั่วไป แต่มันคือตัวแทนของสิ่งมีชีวิตกลุ่มแอกนาธาหรือสัตว์ที่ไม่มีขากรรไกร ซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้มายาวนานกว่า สามร้อยหกสิบ ล้านปี มันคือพิมพ์เขียวของสัตว์มีกระดูกสันหลังรุ่นแรกๆที่คงรอดชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน ในเมื่อมันไม่มีขากรรไกร คุณก็สงสัยว่าแล้วมันกินยังไง คำตอบก็คือ ก็ดูปากมันให้ดีดิ มันคือแผ่นดูดมรณะที่เต็มด้วยฟันเคราตินแหลมคม แลมเพลจะใช้อวัยวะสุดสยองนี้เกาะติดเข้ากับลำตัวของเหยื่อ ซึ่งคือปลาตัวอื่น จากนั้นมันใช้ลิ้นที่แข็งเหมือนหิน ขูดเนื้อออกจากเหยื่อให้เป็นแผล และเริ่มดูดเลือดและของเหลวในร่างกายของเหยื่อกินเป็นอาหาร ไม่ต่างอะไรจากแวมไพร์ในโลกใต้น้ำเลยนะครับ แมงดาทะเล อ่า นี่คือฟอสซิลมีชีวิตที่เรากินได้ และผมชอบกินไข่มันมากนะครับ นี่คือตำแหน่งของสุดยอดผู้รอดชีวิตอย่างแท้จริง จะมากลายเป็นอาหารกับยานี่แหละ คือสิ่งมีชีวิตเดินเหินอยู่บนโลกนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนไดโนเสาร์ มันเคยเห็นทวีปต่างๆที่เคลื่อนตัวและมันรอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของโลกมาแล้วถึงห้าครั้ง นี่คือแมงดาทะเล หรือ Horseshoe Crab หรือฉายาอัศวินเลือดสีน้ำเงิน เห็นชื่อมันที่มีคำว่าแมงดาหรือ crab ที่แปลว่าปูเนี่ย ความจริงแล้วมันไม่ใช่ปูนะครับ และมันก็ไม่มีความใกล้ชิดกับสัตว์ที่มีเปลือกอย่างกุ้งหรือปูเลยแม้แต่น้อย แต่จากสายวิวัฒนาการแล้วมันกลับเป็นญาติสนิทกับแมงมุมหรือแมงป่องมากกว่า และถ้าคิดว่ามันน่าทึ่งแล้ว เรามาดูอายุของสายพันธุ์มันกันนะครับ ฟอสซิลบรรพบุรุษของมันเนี่ยที่เก่าแก่สุดนั้นมีอายุมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปี ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งปวง แต่ความเจ๋งที่สุดของมันนั้นอยู่ในกระแสเลือด เลือดของแมงดาทะเลไม่ได้เป็นสีแดงเหมือนเรา แต่เป็นสีน้ำเงิน เลือดสีน้ำเงินเกิดจากสารฮีโมไซยานินที่มีทองแดงเป็นองค์ประกอบ และมันมีความสามารถสุดพิเศษคือ เมื่อสัมผัสกับสารพิษจากแบคทีเรีย แม้เพียงน้อยนิด มันจะจับตัวเป็นลิ่มทันที ด้วยคุณสมบัตินี้เอง เลือดของแมงดาทะเลจึงถูกนำมาใช้ในการทดสอบความสะอาดของวัคซีน และอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั่วโลก เพื่อให้แน่ใจว่าปราศจากการปนเปื้อน พูดง่ายๆก็คือเลือดของมันเนี่ยช่วยชีวิตมนุษย์มาแล้วนับล้านล้านคนเลยนะ แน่นอนว่าก็เป็นอาหารด้วยนะครับ ไทรออปหรือว่ากุ้งไดโนเสาร์ นี่คือฟอสซิลมีชีวิตที่คุณเนี่ยอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่คนสามารถซื้อมาเลี้ยงได้นะครับ มันคือสุดยอดปรมาจารย์และเกาตัวรอดที่ซ่อนกลยุทธ์สุดมหัศจรรย์เอาไว้ในเม็ดไข่ และบางทีมันอาจกำลังแหวกว่ายอยู่ในแอ่งน้ำใกล้บ้านคุณก็ได้ นี่คือไทรออปหรือคนไทยเนี่ยรู้จักกันในชื่อกุ้งไดโนเสาร์หรือกุ้งโบราณ เห็นตัวเล็กหน้าตามาหลุดมาจากหนังไซไฟแบบนี้ ฟอสซิลของมันนั้นมีอายุย้อนกลับไปไกลถึง สามร้อย ล้านปี ในยุคคาร์บอนิฟอรัส และรูปร่างของมันนั้นก็แทบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆ แต่ว่าไตรออปส์เนี่ยมาจากภาษากรีกแปลว่าสามตา เพราะมันมีสองดวง เพราะมันมีตาสองดวงใหญ่ๆ ที่ใช้มองเห็นภาพ และมีตาที่สามเล็กๆ อยู่ตรงกลาง เชื่อกันว่าเอาไว้รับแสง แต่ความสุดยอดของมันนั้นอยู่ที่วงจรชีวิตและไข่ของมัน ไตรออปส์มักจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำชั่วคราว เช่น แอ่งน้ำกลางทะเลทราย หรือแม้กระทั่งนาข้าวในบ้านเรา ซึ่งน้ำจะท่วมขังแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็แห้งเหือดไป คำถามคือแล้วมันรอดมาได้ยังไง คำตอบก็คือไข่ของมันนะครับ ไข่ของไตรออปส์เนี่ยหรือที่เรียกว่าซีสมีความแข็งแกร่งทนทานอย่างไม่น่าเชื่อ ไข่ของมันนั้นสามารถทนทานต่อความแห้งแล้งสุดขีด ทนความร้อนจากแสงแดด หรือแม้กระทั่งความเย็นจัดในฤดูหนาวได้ มันสามารถอยู่ในสภาพจำศีลแบบแห้งๆนี้ได้นานเป็นสิบปีถึงยี่สิบปี เลือดจะนานกว่านั้น และทันทีที่ฝนตกจึงเกิดเป็นแอ่งน้ำอีกครั้ง ไข่เหล่านี้จะรับสัญญาณให้ฟักตัวมาทันที พวกมันจะเติบโตอย่างรวดเร็ว วางไข่รุ่นต่อไป แล้วก็ตาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เป็นกลยุทธ์การส่งต่อชีวิตที่ข้ามกาลเวลาอย่างน่าทึ่งมากๆ และอันดับที่หนึ่ง และควรน่าพอเราได้เนาะ ในบรรดาฟอสซิลมีชีวิตที่โด่งดังที่สุด มันไม่ใช่แค่สัตว์ที่ดูเหมือนมาจากอดีต แต่มันคือสัตว์ที่มาจากอดีตจริงๆ มันคือสิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเคยจดบันทึกลงในตำราว่าสูญพันธุ์ไปแล้วพร้อมกับไดโนเสาร์ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เรื่องราวที่ควรจะจบไปเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน กลับถูกเขียนขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เมื่อชาวประมงคนหนึ่งได้ค้นพบมันตัวเป็นๆยังมีลมหายใจอยู่ในน่านน้ำของแอฟริกาใต้ การค้นพบครั้งนั้นได้สั่นสะเทือนองค์การชีววิทยาทั่วโลก นี่คือซีลาแคนท์ หรือฉายาไดโนเสาร์แห่งท้องทะเลที่ฟื้นคืนชีพ คุณเห็นครีบของมันไหม ครีบทั้งแปดของมันนั้น ไม่ได้เป็นแผ่นบางๆเหมือนปลาทั่วไป แต่มีลักษณะเป็นพู่หรือก้านที่มีกระดูกอยู่ข้างใน ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่านี่คือลักษณะของครีบต้นขา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการแขนและขาของสัตว์บกทั้งหมด และรวมถึงมนุษย์ด้วย ฟอสซิลของซีลาแคนท์ถูกค้นพบมากมายทั่วโลก และฟอสซิลที่ใหม่ที่สุดมีอายุ หกสิบหก ล้านปี จากนั้นร่องรอยของมันก็หายไป จากบันทึกฟอสซิลอย่างสิ้นเชิง จนทุกคนเนี่ยเออคิดว่ามันน่าสูญพันธุ์ไปพร้อมกับไดโนเสาร์ การค้นพบมันอีกครั้งจึงเป็นเสมือนการเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆเลยทีเดียว ด้วยอายุสายพันธุ์ของมันที่ย้อนกลับไปไกลถึง สี่ร้อย ล้านปี ด้วยเรื่องราวการค้นพบที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ และด้วยการเป็น missing link ที่เชื่อมโยงสัตว์ทะเลกับสัตว์บก ปลาซีลาแคนท์จึงไม่ใช่แค่ฟอสซิลมีชีวิต แต่มันคือตำนานที่มีลมหายใจ และคู่ควรกับอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ และท่านผู้ชมคิดยังไง มีฟอสซิลมีชีวิตตัวไหนที่ถือว่าน่าสนใจ และควรติดมาใน list นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะ สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ